สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพทุกท่าน กับผมนายไชยวัฒน์ ปัญญาทา อดีตประธานสภาอบต.อดีตนายกอบต.วังดิน อดีตสจ.เขต 8 อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันนั้นเป็นนักจัดรายการวิทยุอยู่คลื่น FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ เยี่ยมเรดิโอ บ้านยางจุ้ม และปัจจุบันครับหนุ่มใหญ่ เป็นสมาชิกชมรมพลังบุญ รหัสผู้นำ 5049 5049 ครับ คือรหัสเอกสิทธิ์ อยู่กับชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ รหัสนี้สามารถแนะนำและสมัครผู้คนได้ทั่วประเทศไม่จำกัด รู้จักชมรมพลังบุญมาเมื่อ 4 ปีก่อน ก็ไม่ได้เข้าใจครับ ไม่อยากนะ กลัวเขาจะหลอกลวง ถูกคะยั้นคะยอนะครับ จากอาจารย์แม่สุธิตา คุณิกากร ซึ่งอยู่จังหวัดสุโขทัย ได้ร่วมกับท่านไปมอบทุน 50,000 บาทประจำและบ่อย ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ชมรมนี้มันดีอย่างนี้เองหรือนะครับ ก็เลยเอาแม่ของตัวเองเนี่ยมาสมัคร บังเอิญว่าแม่ของผมนะครับ สมัครแล้วเนี่ย ท่านก็เสีย สมัครได้ 3 เดือน ไม่ครบเงื่อนไขครับ ทางชมรมก็มามอบพวงหรีดและมอบเงินทำบุญให้ 500 บาท พวงหรีด 500 บาท ก็เหมือนกับว่าชมรมเนี่ยคืนทุนให้หมดเลย จากนั้นนะครับก็จึงตัดสินใจสมัครเป็นผู้นำ หลังจากสมัครเป็นผู้นำแล้วนะครับ ก็ตั้งใจทำงาน แนะนำนะครับผู้คน และมีทีมนะครับ ซึ่งเป็นสายบุญใต้องค์กร ซึ่งเป็นผู้นำเหมือนกันเนี่ย 13 คน และใต้องค์กรนะครับ ก็ไปทำการแนะนำจนปัจจุบันครับ สมาชิกสายบุญใต้องค์กรทั้งหมด 300 คน ก็เลยบอกว่า โอ้ ไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องมาทำหน้าที่ควบคุมดูแลนะครับ สายบุญทุกคนที่เขาสมัครเข้ามา นี่คือความเป็นมาของกระผมเองนะครับ การสมัครนั้นไม่ยากครับนะ รับหมดครับ คนติดเตียง คนทุพพลภาพ คนพิการ คนโรคอะไรก็แล้วแต่ อายุตั้งแต่ 7 ปีถึง 99 ปี 100 ปีสมัครฟรีนะ แต่เขาให้ 1 กลุ่มต่อ 1 คนเท่านั้นนะครับ ที่ 100 ปีนะ สมัครแล้วนะครับ นับไป 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะ 3 เดือนคือ 90 วันเนี่ย เขาฟรีให้ไม่เก็บอะไรทั้งสิ้น พอเข้าเดือนที่ 4 ครับ พอเข้าเดือนที่ 4 จากวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เริ่ม ส่งเงินทำบุญครับ 900 บาท ทุกเดือนไปนะครับจนถึงอายุไข เมื่ออยู่ครบ 180 วันเป็นอะไรไปนะครับทายาท รับ 50,000 บาท การสมัคร มีอยู่2แบบ แบบที่ 1 สมัครเป็นผู้นำ 1,950 บาท สมัครเป็นผู้นำนะครับก็จะได้เสื้อ1ตัว จะมีสีดำกับสีขาว อย่างหนุ่มใหญ่เนี่ยเลือกสีดำนะครับเนี่ยเสื้อสีดำมีโลโก้พลังบุญ นะเอาไว้ใส่ไปงานอวมงคลนะครับ นะสายบุญเสียชีวิตเราก็ใส่เสื้อไปร่วมงานเขา อันดับที่2สมัครสมาชิกสมทบ ก็บอกว่าสมทบก็แล้วกันอันนี้ 1,000 บาท นะครับ 1,000 บาทเนี่ย เป็นสมาชิกสมทบ รับตั้งแต่อายุ 7 ปีจนถึง 99 ปี 100 ปีสมัครฟรี นี่คือผลงานที่ผ่านมาและท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ 0654416914 ไชยวัฒน์ ปัญญาทา จังหวัดอุตรดิตถ์ขอบคุณครับ